จากข้อมูลที่เราได้เมื่อกี้เนาะคราวนี้มาคิดพื้นที่สามเหลี่ยม ABC รูปนี้ครับ ใครจะเป็นฐานกับสูงให้มันได้ ใครจะเป็นฐานกับสูงให้มันได้ ฐานเป็น BC ก็ได้สูง AB ก็คือใช้ด้านที่ตั้งฉากกันใช่ป่ะเป็นฐานเป็นสูงเนาะโอเคดังนั้นตัวนี้ เศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูง เศษหนึ่งส่วนสองฐานก็ BC สูงก็ AB ก็40ทั้งคู่ เศษหนึ่งส่วนสองคูณ40เซนคูณ40เซน หน่วยหลังจากการคูณแล้วมันจะไม่ใช่หน่วยเซนละมันต้องหน่วยตารางเซนละ ตรงนี้ก็จะได้800ตารางเซน สองไปตัด40ได้20 20คูณ40ก็800อะทีนี้ของอีกรูปหนึ่งครับของอีกรูปหนึ่งครับ CDE CDE ครับรูปนี้ครับ อะว่ามาลูก ก็สูตรเดียวกันเลยใช่ไหม เออเศษสองคูณฐานคูณสูงฐานกับสูงต้องเป็นด้านที่ตั้งฉากงั้นตอนนี้ลูกเอาฐานเป็นอะไร CE แล้วกันเนาะแล้วสูงต้องเป็นอะไรถ้าฐานเป็น CE สูงก็ต้องเป็นอะไร สองด้านนี้ต้องทำหน้าที่เป็นฐานกับสูงใช่ป่ะ อ่าเมื่อครูให้ด้านนี้เป็นฐานไปแล้ว งั้นสูงก็ต้องเป็นด้านนี้ เออก็คือ ED อะ หนึ่งส่วนสอง คูณหกสิบคูณหกสิบ หนึ่งส่วนสองไปตัดหกสิบก็ขอโทษสองไปตัดหกสิบก็ได้สามสิบสามสิบคูณหกสิบก็1,800โอเค เคลียร์สองคำถามแรกเนาะ โอเค มาดูคำถามต่อไป อะขอใส่ข้อมูลก่อนขอใส่ข้อมูลก่อนใจเย็นใจเย็น สี่ห้าสี่ห้า สี่ห้า ตรงนี้สี่สิบ ตรงนี้หกสิบอะพื้นที่สามเหลี่ยม ACE ACE นี่อันนี้ สีเขียวนะ สีเขียวนะ อะ นี่สามเหลี่ยมสีเขียว โอ้ย เดี๋ยวสิอย่าสิเอาแค่นี้แค่นี้ ACE อ่าว่ามาว่ามานี่แค่ตรงนี้ แค่ตรงของสีเขียว ACE ลูกดูครับ เราให้ตรงนี้เป็นฐานได้ครับลูก ตรงนี้เป็นฐาน แล้วเส้นที่ต่อมาตรงนี้คือแนวของฐาน สูงต้องตั้งฉากกับแนวของฐาน สูงจะวัดจากจุดยอดที่เหลือให้มาตั้งฉากกับแนวของฐาน ดังนั้น AB จะกลายเป็นสูงได้ครับ อ่ะ ตรงนี้เคลียร์หรือเปล่า สูงต้องตั้งฉากกับแนวของฐาน ตัวฐานน่ะไม่ใช่จากนี่ถึงนี่นะ ตัวฐานแค่นี้ ตัวฐานคือแค่ CE โอเคนะครับ แล้วตรงนี้เป็นแนวของฐานนะครับ อันนี้เส้นนี้แนวของฐาน เศษ1/2คูณฐานคูณสูง ตัวฐานคือแค่ช่วง CE สูงวัดจากจุดยอด A ให้ไปตั้งฉากกับแนวของฐาน ก็จะไปตั้งฉากตรง B นะดังนั้นเส้นสูงก็จะเป็นเส้น AB นะครับ CE ยาว 60 AB 40 พอคูณกันก็พื้นที่ก็จะมีคำว่าตารางนำหน้าแล้ว อันนี้ก็เลยเป็น 1,200 ตารางเซน ตัวนี้เคลียร์ไหมลูก?